อุปกรณ์ในการกัวซานะคะ ก็จะมีไม้กัวซา แล้วก็น้ำมันกัวซาค่ะ ส่วนในส่วนของน้ำมันนะคะ เราก็สามารถใช้น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถทำให้เกิดความหล่อลื่นได้นะคะ หลักการการกัวซาก็คือ เราจะหยดน้ำมันลงให้ทั่วค่ะ พอหยดทั่วแล้วเนี่ย เราก็จะทำการขูด ซึ่งหลักการขูดนะคะ เรามาดูตั้งแต่การจับไม้เลย เวลาจับไม้นะคะ เราจะไม่ วางลงไปตรงๆกับผิวหนัง แต่เราจะเอียง 45 องศานะคะ ถ้ามองทางนี้จะเห็นชัดขึ้นนะคะ แล้วการขูดเนี่ย เราจะมีแนวในการขูดนะคะ ให้มองร่างกายเนี่ย เป็นร่างกายโดยรวมเนี่ยค่ะ จะมีด้านในและด้านนอกนะคะ ให้เราขูดจากในออกนอก ตามลายกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อบ่าเนี่ยขวางแบบนี้นะคะ การขูดเราจึงต้องขูดในออกนอก ส่วนกล้ามเนื้อบริเวณหลังนะคะ จะพาดลง ให้เราขูดบนลงล่างตามลายกล้ามเนื้อ ฉะนั้นแนวทางหลักก็คือในออกนอกบนลงล่างนะคะ ส่วนถ้าเป็นกล้ามเนื้อบริเวณสะบักนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็ขูดโดยระวังกระดูกเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะมีกระดูกที่อยู่บนสะบักคือตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถขูดข้างๆได้ อันนี้ก็จะเป็นในออกนอก สะบักเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งแนว อันนี้ก็บนลงล่าง ส่วนอันนี้เป็นด้านข้าง แล้วก็บนลงล่างแบบนี้นะคะ หลักการขูดเนี่ย แรงที่ขูดเราจะใช้แรงขูดเบาๆนะคะ ให้ความแรงเท่ากับเวลาเราโดนยุงกัดแล้วเราคัน แล้วเราก็เกา ใช้ความแรงประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องใส่น้ำมันก่อน แล้วก็วิธีการขูดเนี่ย เราขูดลากด้วยแรงที่สม่ำเสมอนะคะ เราจะไม่กวักแบบนี้ เพราะว่าจะทำให้เกิด แรงหรือน้ำหนักที่ลงเนี่ยไม่เท่ากันในแต่ละจุด แล้วอาจจะทำให้เกิดแผลได้นะคะ เราจะต้องกดแล้วลากลงสม่ำเสมอเท่าๆกันนะคะ จำนวนครั้งในแต่ละจุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ครั้ง ถ้ามันขึ้นแดงแล้ว 30 ครั้งแดงพอแล้วเราก็เปลี่ยน หรือถ้า 30 ครั้งบางคนไม่แดงเราก็เปลี่ยนจุดเหมือนกันนะคะ ให้ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ รูขุมขนได้เปิดแล้วนะคะ แล้วก็การกัวซาเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีความเร็วนิดนึง เพื่อให้เกิดความร้อน เพื่อให้รูขุมขนเปิดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มที่ อันนี้ของคนนี้เราเริ่มที่การทาน้ำมันทั่วๆก่อน จะเห็นว่าหลังตึงมากเลยนะคะ เป็นร่องเลย บริเวณกระดูกกัวซาได้ไหม จริงๆกัวซาเบาๆได้นะคะ แต่ถ้าใครมือใหม่อยู่ยังไม่แน่ใจกลัวเจ็บ แล้วก็เว้นตรงกระดูกไว้ก็ได้ค่ะ เราสามารถกัวซาบริเวณไหนได้บ้าง ก็กัวซาได้ทุกบริเวณเลย แต่ส่วนใหญ่ที่จะขึ้นรอยซาเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่บริเวณหลังนะคะ เริ่มต้นแนวนี้เนาะ เราก็ขูดลง ระยะเวลา มันก็ต้องเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความร้อนรูขุมขนเปิด ระหว่างที่ทำเราต้องถามคนไข้ด้วยนะคะ ว่าเจ็บไหม เจ็บไหมคะ แรงไปไหมคะ
อันนี้พอได้ค่ะ
พอได้ โอเค เห็นไหมคะว่าจะเริ่มขึ้นแล้ว โอเค ก็จะขึ้นเป็นแนวเลย แล้วก็ทำต่อ คือที่เราไม่ลากยาวแบบนี้นะคะ เพราะว่า บางทีพอลากยาวๆปุ๊บระยะเวลาเนี่ยมันจะนาน ความร้อนมันจะเกิดน้อยนะคะ แล้วก็จะลากความยาวก็ประมาณ1คืบนะคะ ที่มันจะไม่เมื่อยคนกัวซาด้วยเนาะ มันจะเป็นองศาธรรมชาติของเราค่ะ ระหว่างกัวซาเราก็สังเกตด้วยนะคะว่าน้ำมันมันน้อยไปไหม ถ้าน้อยไปเนี่ยก็อาจจะเกิดการถลอกได้ ผื่นที่ขึ้นนะคะก็สามารถดูเรื่องของแนวโน้มสุขภาพได้ด้วย ถ้าผื่นที่ขึ้นมาเป็นสีแดงๆและเรื่อนะคะ ก็เป็นคนที่การไหลเวียนดีพอสมควร มันก็จะ รอยแดงนั้นมันก็จะค่อยๆหายไป บางทีไม่กี่นาทีมันก็หายไป แต่ถ้ามันเป็นแดงระเรื่อแบบเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ก็คือมีการไหลเวียนที่ติดขัดประมาณนึงมันถึงขึ้นเป็นเม็ดๆได้เนาะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าการไหลเวียนไม่ดีจนมีการหมักหมม ส่วนการหมักหมมเป็นยังไงก็คือจะขึ้นเป็นสีที่เข้มกว่านี้คล้ำๆนะคะ ตั้งแต่เป็นแดงเข้มไปจนถึงม่วง หรือถ้าหนักมากจริงๆ แล้วก็มีของเสียในเลือดเยอะเนี่ยก็อาจจะขึ้นเป็นสีดำได้เหมือนกันค่ะ แต่โดยรวมแล้วถ้าเรากัวซาเรื่อยๆเนี่ย ความแดงความเข้มของสีจะลดลงในทุกๆครั้งที่เรากัวซานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวของ กล้ามเนื้อหลังนะคะ ทีนี้เราลองมากล้ามเนื้อบนสะบักกันนะคะ อย่าลืมคลำใหม่ทุกรอบ เพราะเดี๋ยวโดนขอบกระดูกนะคะ ตอนนี้ขอบกระดูกอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถกัวซาบนกระดูกได้ ก็โดยประมาณเนาะ 20-30 ครั้งนะคะ โอ้ ในคนที่ใช้การยกของหรือว่า อาชีพที่จะต้องใช้แขน ถ้าเดิมในระยะเวลานานๆเนี่ย โซนสะบักก็จะเป็นโซนที่ กัวซาแล้วขึ้นได้ง่าย ขึ้นรอยซาได้ง่ายนะคะนี่แป๊บเดียวขึ้นเลย ไหนลองเส้น ของเทเรส อันนี้น้ำมันแห้งเนาะ เติมน้ำมันก่อน ระหว่างนี้นะคะ หลักการกัวซาเนี่ย กัวซาเสร็จแล้วรูขุมขนเพิ่งเปิดเนาะ เราก็จะหลีกเลี่ยง อาหาร แล้วก็หลีกเลี่ยงการอาบน้ำที่เกี่ยวกับความเย็นนะคะ ก็คืออาหารถ้าเป็นฤทธิ์เย็นก็หลีกเลี่ยง หรือน้ำแข็งก็หลีกเลี่ยงก่อน เดี๋ยวร่างกายที่มันเพิ่งอุ่นๆไหลเวียนดีเนี่ย มันจะไหลเวียนชะงักนะคะ ส่วนการอาบน้ำก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าอาบน้ำอุ่นเนี่ยพอได้เนาะ แต่ว่าถ้าอาบน้ำเย็นปุ๊บเนี่ย การไหลเวียนที่เราอุตส่าห์กัวซามาเนี่ย มันก็จะ ไม่ได้ประสิทธิภาพเลยนะคะ ในบริเวณที่คั่ง มากๆเนี่ย มันสามารถเห็นเป็นแบบนี้ได้ค่ะ ก็คือเป็นในลักษณะของเม็ด แดงๆเข้มๆ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาโซนบริเวณบ่าไหล่กันนะคะ ในกลุ่มของ Office Syndrome เนี่ยเป็นกันเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ กล้ามเนื้อไหล่เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ เราลองคลำก่อนว่าตรงนี้เป็นกระดูกแข็งๆ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกัวซา มาถึงตรงนี้ หรือถ้ามาถึงตรงนี้ก็เบาลงนะคะ เอียงไม้ 45 องศานะคะ ไม่คว่ำ ไม่แทงตั้งฉากแบบนี้นะคะ บริเวณบ่าเนี่ยก็มีกล้ามเนื้อค่อนข้างหนา แล้วยิ่งคนที่ใช้กล้ามเนื้อ บริเวณนี้เยอะนะคะ เขาจะเป็นก้อนแข็งเลย อันนี้เราก็สามารถเพิ่มรอบได้ตามความเหมาะสมเนาะ เมื่อกี้เราลองทำไปละ มันยังเหมือนขึ้นได้อยู่ บางคนนะคะที่เขาเจ้าเนื้อ การกัวซาก็อาจจะขึ้นยาก หรือบางคนที่มีปัญหาเลือดจางอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะขึ้นยากเหมือนกัน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องขึ้น รอยซาแบบเนี้ยทุกคนก็ได้เนาะ ให้เรา สัมผัสที่เขารู้สึกสบาย รูขุมขนเขาได้เปิดแล้วขับสิ่งที่เป็นของเสียที่ค้างๆเนี่ยออกมา ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ การกัวซาเนี่ยก็สามารถขับความชื้นออกได้ด้วยในคนที่เหงื่อไม่ค่อยออกนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ การกัวซาก็ช่วยได้เหมือนกัน ก็จะมีเป็นก้อนๆสีแดงจุดๆนะคะ เป็นช่วงๆเลย โอเค ประมาณนี้ค่ะ